คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของตำราเรียงเบอร์ตำราเรียงเบอร์งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 ตำราเรียงเบอร์ให้2ชุดชุดแรกให้เลข3กับเลข4ชุด2ตัวให้ถ้าเลข3มาก็จะมี31 34 37ถ้าเลข4มาก็จะมี41 44 47และอีกชุดหนึ่งให้เลข6กับเลข0ชุด2ตัวให้ถ้าเลข6มาก็จะมี62 63 69ถ้าเลข0มาก็จะมี02 03 09สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำราเรียงเบอร์ให้15ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก15ให้15ออก15ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำราเรียงเบอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อที่ปอประสาททองงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 ปอประสาททองให้เลข3กับเลข6ชุด2ตัวให้ถ้าเลข3มาก็จะมี03 23 73ถ้าเลข6มาก็จะมี06 26 76ชุด3ตัวให้903 523 106 476สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปอประสาททองให้061ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายด้วยที่1ออก106ให้061ออก106เข้าตัวโต๊ดของเลขท้าย3ตัวท้ายด้วยที่1ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ปอประสาททองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อจิตรกรงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 จิตรกรให้เลข2เลข3เลข9ชุด2ตัวให้ถ้าเลข2มาก็จะมี23 24 26 27 28 20ถ้าเลข3มาก็จะมี33 34 36 37 38 30ถ้าเลข9มาก็จะมี93 94 96 97 98 90สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจิตรกรให้06กับ51ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก106เลขท้าย2ตัวออก15ให้06กับ51 06ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายที่1 51ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้จิตรกรยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยครับมาโดยจักรวาลโชคงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 จักรวาลโชคให้2ชุดชุดแรกให้เลข3กับเลข6ชุด2ตัวให้ถ้าเลข3มาก็จะมี31 35 37ถ้าเลข6มาก็จะมี61 65 67ชุด3ตัวให้637และอีกชุดหนึ่งให้เลข2กับเลข9ชุด2ตัวให้ถ้าเลข2มาก็จะมี20 23 26ถ้าเลข9มาก็จะมี90 93 96สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาจักรวาลโชคให้ 06 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 06 ออก 06 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้จักรวาลโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อได้อ่างชัยนาทงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 อ่างชัยนาทให้เลข 3 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 31 34 35 37 38 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 44 45 47 48 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 61 64 65 67 68 ชุด 3 ตัวให้ 930 641 764 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอ่างชัยนาทให้ 06 กับ 51 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 06 กับ 51 06 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 51 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้อ่างชัยนาทอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อซัดจือเถลางวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ซัดจือเถลาให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 34 กับ 38 ชุด 3 ตัวให้ 238 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซัดจือเถลาให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซัดจือเถลายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อด้วยกระต่ายดำงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 กระต่ายดำให้เลข 3 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 36 37 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 90 93 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายดำให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กระต่ายดำยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเก่งตลอด 40 ปีงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เก่งตลอด 40 ปีให้เลข 3 เลข 6 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 32 34 36 30 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 92 94 96 90 ชุด 3 ตัวให้ 532 834 592 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเก่งตลอด 40 ปีให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เก่งตลอด 40 ปียังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตัวสามเหลี่ยมนำโชคงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สามเหลี่ยมนำโชคให้เลข 3 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 33 38 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 65 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามเหลี่ยมนำโชคให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้สามเหลี่ยมนำโชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาตัวรวยทั่วไทยออนไลน์งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 รวยทั่วไทยออนไลน์ให้เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 36 37 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 46 47 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 52 56 57 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 02 06 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวยทั่วไทยออนไลน์ให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้รวยทั่วไทยออนไลน์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตัวบารมีเจ้าพ่องวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 บารมีเจ้าพ่อให้เลข 3 เลข 6 เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 30 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 60 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 94 90 ชุด 3 ตัวให้ 931 564 430 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบารมีเจ้าพ่อให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้บารมีเจ้าพ่อยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาตอนอู๊ดเชียงใหม่งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 อู๊ดเชียงใหม่ให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 เลข 4 เลข 6 เลข 9 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 เลข 1 เลข 4 เลข 6 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอู๊ดเชียงใหม่ให้ 06 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 06 ออก 06 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อู๊ดเชียงใหม่ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตัวดาวมงคลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ดาวมงคลให้เลข 3 เลข 4 เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 3 2 3 5 3 7 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 4 2 4 5 4 7 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 0 2 0 5 07 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาดาวมงคลให้ 15 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก 15 ให้ 15 ออก 15 ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ดาวมงคลยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อด้วยพญาดงชมแดงงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 พญาดงชมแดงให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 57 59 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 67 69 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 14 24 64 04 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 19 29 69 09 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญาดงชมแดงให้ 01 กับ 51 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัวออก 15 ให้ 01 กับ 51 01 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 51 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พญาดงชมแดงยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อลูกไทยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ลูกไทยให้เลข 4 กับเลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 04 34 54 84 ชุด 3 ตัวให้ 934 154 784 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 21 31 61 91 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาลูกไทยให้ 16 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 16 16 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ลูกไทยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยเข้ามาโดยสุภาพบุรุษงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สุภาพบุรุษให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 3 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 03 43 73 93 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 06 46 76 96 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 10 20 50 70 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 18 28 58 78 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสุภาพบุรุษให้ 01 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 ให้ 01 01 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้สุภาพบุรุษยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาตัวโหนสายทานงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 โหนสายทานให้เลข 3 เลข 6 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 32 34 37 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 6065 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 9095 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาโหนสายทานให้เลข 1 กับเลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัว 15 ให้เลข 1 กับเลข 5 เลข 1 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 เลข 1 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเขาเรามาตามกันว่างวดนี้โหนสายทานจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาต่อแหล่งเซียนงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 แหล่งเซียนให้เลข 3 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 35 38 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 62 65 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแหล่งเซียนให้เลข 1 กับเลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัว 15 ให้เลข 1 กับเลข 0 เลข 1 กับเลข 0 เข้าหลักร้อยและหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 1 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แหล่งเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่ออาจารย์ไก่ลาดพร้าวงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 อาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 21 23 27 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 61 63 67 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 48 49 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 80 83 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ไก่ลาดพร้าวให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัว 15 ให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 1 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ไก่ลาดพร้าวยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาตัวด่วน 99 แม่กองงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ด่วน 99 แม่กองให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 20 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 63 60 ชุด 3 ตัวให้ 523 720 960 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 1 3 4 3 2 3 7สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาด่วน 99 แม่กองให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย 2 ตัว 15 ให้เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 0 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 1 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 2 ตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ด่วน 99 แม่กองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนเข้ามาตัวกระต่ายบนล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 กระต่ายบนล่างให้เลข 3 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 32 33 35 37 38 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 42 43 45 47 48 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากระต่ายบนล่างให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 61 กับ 01 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 106 เลขท้าย2ตัว15 ให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ 61 กับ 01 61 กับ 01 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 เลข 1 กับเลข 5 เข้าเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้กระต่ายบนล่างยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาตอนรวยทั้งประเทศงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 รวยทั้งประเทศให้เลข 6 ตัวเดียวให้เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ 60 64 67 ชุด 3 ตัวให้ 560 367 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยทั้งประเทศจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาตัวได้อาจารย์ชนะเลิศงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 อาจารย์ชนะเลิศให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 2 เลข 0 เลข 8 ชุด 3 ตัวให้ 501 403 605 209 และชุดหนึ่งให้เลข 3 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 31 35 37 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ชนะเลิศจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาตอนเข้ามาตอนมือหนักงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 มือหนักให้เลข 3 ตัวเดียวให้เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ 35 37 ชุด 3 ตัวให้ 235 837 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดก็ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ มือหนักจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาตอนเข้ามาต่อยซื่อกงงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ซื่อกงให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 91 93 95 90 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดก็ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ซื่อกงจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 25 45 55 27 87 07 ชุดทอง 925 525 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ